สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอัปเดตข่าวสารกันดีกว่าค่ะ หลังจากที่มีภาพหลุดออกมานะคะในเรื่องของตัว Chanel ยี่สิบเอ็ด เอส เอส Spring Summer คือใบที่เบนว่าน่าสนใจที่สุดก็คือใบนี้ค่ะ ใบ แปด นิ้วและ แปด นิ้วของเขานั้นทำออกมาคือนอกจากความมีประโยชน์ของเขาก็คือ cross body ได้เขายังทำ handle ออกมา ซึ่งถือว่าไม่เคยออกมาเลยนะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่กระเป๋าทรง แปด นิ้ว แล้วก็เป็นมี handle แบบนี้ ก็จะพูดว่าที่มันน่าสนใจจริงๆ คือตัว แปด นิ้วเนี่ยเขาบอกกันว่าจะเป็น caviar skin โอ้โห แค่พูดใจก็สั่น เงินในมือถือก็สั่นตามใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ คือสำหรับเบนเนี่ยก็คือถือว่าสั่นเลยถือว่าเป็นใบที่น่าซื้อ และด้วยรูปทรงของเขาค่อนข้างสวยมากๆทีเดียวกันค่ะ และนอกจากนั้นมาด้วยกันหลายสีโดยโดยทีเดียว คือมีทั้งสีที่เป็น iridescent ก็คือสีที่มีประกายสีรุ้งออกมาในเรื่องของสีเขียว สีชมพูนะคะ ที่เบนมองอยู่แล้วก็ตัวไข่มุกตัวนี้ เฮ้ยดูจากสีมาทั้งหมด แปด สีอะเบนเชื่อว่าใครที่ได้ดูคลิปนี้ใจต้องมีการสั่นแน่นอน เงินที่เก็บอยู่อาจจะเหมือนกับว่าลังเลและว่าจะเก็บต่อไปดี หรือเอาเงินมาซื้อกระเป๋าดีนะคะ และนอกจากนั้นตัว สิบ นิ้วก็ออกมาเช่นเดียวกันค่ะ สีนี้ถือว่าเป็นสีไฮไลท์เลยนะ เป็นสี pink gold ซึ่งถ้าใครที่เป็นคนเล่นกระเป๋าที่เป็น iridescent เนี่ยจะบอกเลยว่าสีนี้คือแบบเฮ้ย อยากได้อยากมี แต่ดูสิคะบางคนอาจจะเก็บสีนี้ในรูปแบบ Chanel สิบเก้า ไปเรียบร้อยแล้วก็สีนี้เนี่ย ถ้าราคาออกมาก็คือ สองแสนสี่หมื่น ถ้าเทียบกับ Chanel สิบเก้า แล้วอาจจะถูกกว่าใบนี้เกือบ หกเจ็ด หมื่นนะคะ ก็ลองเลือกกันดูว่าจะซื้อเลย Chanel สิบเก้า สี pink gold สีพีชตอนนี้ดีหรือจะมาซื้อตัว medium ตัวนี้ แต่เบนบอกก่อนเลยนะคะ หลังจากที่ทุกคนฟังจบแล้วเนี่ย ทุกคนคงเล็งไปที่ตัว แปด นิ้วคาเวียร์แต่คือเบนเห็นภาพหลุดออกมาจากหลาย ๆ คนนะคะ เขาบอกว่ามันไม่ใช่คาเวียร์แต่มันเป็น calfskin ก็คือหนังวัวนั่นเองค่ะ โอ้ ถ้าเป็นหนังวัวเนี่ย ทุกคนก็คงจะแบบ เอ๊ะ ฉันจะซื้อดีหรือเปล่า ฉันจะไม่ซื้อดีหรือเปล่า เบนว่ามีความลังเลมากเลยค่ะ เดี๋ยวถ้ามันเป็นหนังอะไรอย่างชัดเจนเนี่ย เบนจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้ก็ต้องเก็บเงินซื้อ เก็บเงินไม่ใช่เก็บเงินซื้อเก็บเงินไว้ก่อนกันดีกว่าค่ะ มาดูอีกใบที่เบนมองว่ามันสวยและพอสีที่เขาหลุดออกมา คือมันสีสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้เรามาไล่ก่อนในส่วนของเรื่องตัวสีที่เป็น medium นะคะ medium ก็คือตัวแปดอ่าตัวสิบนิ้วเนี่ยค่ะ มีสีขาวไข่มุก สีชมพู ชมพูก็หวานหวานสวยสวยเลยอะค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ อันนี้ออกมาแล้ว อ่า อันนี้ก็ออกมาแล้วเหมือนกันแต่ยังไม่เห็นวางหรือเห็นใครขายนะคะ ก็น่าจะออกมาในช่วงมีนานี้เช่นเดียวกัน แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นตัวคาเวียร์ ลองคิดสภาพนะคะ ถ้าห้าแปดนิ้วเนี่ย แล้วมี handle แล้วออกมาเป็นคาเวียร์แบบเนี้ย คือเบนว่ามันสวยมากๆเลยทีเดียว แต่มันไม่ได้ออกมาสิ แล้วก็มีสีชมพูอ่อนตัว สิบเก้า นะคะ ถ้ามองจากภาพนี้น่าจะเป็นตัวหนัง lambskin แน่นอน มีมิ้นท์ด้วย สีมิ้นท์ สีฟ้า สีฟ้านี้ก็สวยเหมือนฟ้าน้ำทะเล ฟ้าแบบเกาะกูดอย่างเงี้ย เออ ค่อนข้างสวยทีเดียว แล้วก็เนี่ยเขาทำทรงใหม่ออกมา คือทรงนี้เนี่ยค่ะ โดยปกติจะเป็นแนววินเทจ Chanel วินเทจนะคะ ก็เป็นโฮโลแปดหรืออะไรประมาณนี้ แล้วก็เป็นคาเวียร์ แต่เป็นทรงนี้ แต่นี่ทำออกมาใหม่ ก็ ก็แปลกใหม่ดีเหมือนกันค่ะ ใบที่เบนบอกคือใบนี้ค่ะ ที่เบนมองว่าสวยอะสำหรับในสายตาเบนเป็น bucket bag นะคะ แล้วก็มีมุกค่อนข้างเยอะมาก เบนว่าราคาเขาไม่น่าจะต่ำกว่าแสนห้าแน่นอนนะคะ เพราะมุกเยอะมาก แล้วก็มีสีเบจด้วย แล้วนอกจากสีเบจเห็นไหม พอมาหิ้วเป็นสีดำเนี่ย มีเบจ มีขาว มีดำ คือสีคลาสสิกทั้งนั้น คือน่าซื้อมาก แล้วดูสีถ้ามาหิ้วกับมุกแล้วเบนว่าค่อนข้างสวยทีเดียวอะค่ะ คือใส่ชุดง่ายๆ แล้วหิ้วกระเป๋าใบนี้คือตอบโจทย์เลยค่ะว่าจบที่ใบนี้ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าใบที่เบนน่ะอยากให้เก็บในซีซั่นนี้หรือช่วงนี้อะค่ะ เบนชอบสีน้ำตาลโทนสีนี้มากๆเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่มีก็เลือกเก็บกันดีกว่าค่ะว่า เอ๊ะ ใบเนี้ยเป็นสีน้ำตาลและเบนคาดว่าต่อไปในไม่ช้าเนี่ยใบเนี้ยก็ต้องหายาก หายากไม่ใช่ว่าตัวทรงหรือตัวไซส์กระเป๋านะคะ แต่เป็นเรื่องของสีกระเป๋า ซึ่งจะทำให้ทุกคนนะคะตามหา และรุ่นที่พิเศษที่เบนบอกว่าสวยเนี่ยค่ะ เป็นตัว Drawstring ตัวนี้ ซึ่งออกสีนี้มาคือใจของเราเนี่ยสั่ง คือจะพูดว่าไงนะ เสียงสั่นเลย ใจของเราเนี่ยสั่นมากๆเลยค่ะ ก็คือสีนี้ค่ะ คือเบนเป็นคนชอบสีน้ำตาลมาก เบนว่าคือน้ำตาลสีนี้เป็นน้ำตาลที่สวยและใบนี้มันเป็นคาเวียร์ด้วย คือเบนเห็นสีดำออกมาแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีสีนี้และมันก็ออกมาซึ่งสวยมากๆจริงๆค่ะ ถ้าใครที่ชอบสีน้ำตาลแล้วก็อะไรแบบนี้กับคาเวียร์เนี่ยใบนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะ และนอกจากนั้นใบที่มันไม่แพ้กันอีกใบหนึ่งคือตัวน้องโคโค่ของเรานั่นเอง ตัวเนี้ยเบนจะบอกเลยออกสีนี้มาคือแทบจะแบบเฮ้ย คือฉันควรจะมีหรือเปล่า นอกจากสีดำสีขาวแล้วฉันควรจะเก็บใบนี้อีกใบหนึ่งหรือเปล่า และความพิเศษของเขาคือแบบเป็นคาเวียร์อีกเนาะหายากเช่นเดียวกัน และตัว handle ของเขาเป็นหนัง lizard ที่เป็นย้อมสีน้ำตาลเป็นว่าสวยมากๆเลย คือถ้าใครยังไม่มีโคโค่นะคะ ใบนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบนอกจากสีดำที่ควรน่าจะเก็บใบนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ขอเชียร์แรงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ ยังไงก็ไปหาซื้อกันนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับคลิปของเบนด้วยกันละกันนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ